นิทานเรื่องเมืองลับแล ทิดน้อยกำลังเป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์ จะเข้าป่าหาของป่าเป็นประจำ เก็บเห็ดหาหน่อไม้บางทีก็ดักไก่ป่า วันนี้ทิดน้อยเดินเข้าป่าจนตัวเองหลงทาง เขากำลังยืนงงอยู่กลางป่า เพราะปกติไม่เคยเข้ามาลึกขนาดนี้ จู่ๆเขาก็เห็นหญิงสาวสามคนเดินออกมาจากป่า กำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานจนไม่ทันระวังตัว ทิดน้อยรีบหลบหลังพุ่มไม้ โดยที่หญิงสาวไม่ทันรู้ตัว เขาดูหญิงสาวสามคนก้มเหมือนซ่อนอะไรไว้ในพุ่มไม้ ทิดน้อยสงสัยเป็นอย่างมาก หญิงสาวสามคนนี้แต่งตัวแปลกๆมาจากหมู่บ้านไหน หลังจากนั้นหญิงสาวสามคนก็เดินหายไป ทิดน้อยรีบเข้าไปดูด้วยความสงสัย เขาเห็นใบไม้ใบเล็กๆที่หญิงสาวซ่อนไว้ เขาจึงเก็บใบไม้หนึ่งใบไว้ และรอว่าหญิงสาวจะกลับมาเมื่อไหร่ พอบ่ายแก่ๆหญิงสาวสามคนก็กลับมา ต่างคนต่างรีบหาใบไม้ที่ตัวเองซ่อนไว้ สองคนที่หาเจอก็รีบเดินจากไป แต่อีกคนเธอหาอยู่นานก็หาใบไม้ที่เธอซ่อนไว้ไม่เจอ ทิดน้อยจึงตัดสินใจออกจากที่ซ่อนเดินเข้าไปหาเธอ หญิงสาวตกใจเล็กน้อย หลังจากที่ทั้งสองได้พูดคุยกัน ทิดน้อยจึงรู้ว่าเธอมาจากเมืองลับแล และบอกกับเธอว่าหากเขาหาใบไม้เจอ ขอให้เธอพาเขาเข้าไปเมืองลับแลด้วย เธออ้ำอึ้งสักพักจึงตกลง และบอกว่าท่านต้องรักษาศีลห้าให้เคร่งครัดหากเข้าไปเมืองลับแลแล้ว ทิดน้อยจึงรับปากทันที หลังจากที่ทั้งสองเข้ามาเมืองลับแล ทิดน้อยอาศัยอยู่ที่บ้านของเธอ จนทั้งสองเกิดความรักต่อกัน และตกลงอยู่กินฉันสามีภรรยา โดยที่ผู้เป็นแม่รู้เห็นและยินยอม หลังจากที่ทั้งสองคนตกลงเป็นสามีภรรยา ทิดน้อยเคร่งครัดในการรักษาศีลห้ามาตลอด ทั้งสองอยู่กินกันอย่างมีความสุข และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ผู้เป็นภรรยา ออกไปหาอาหารในป่า ทิดน้อยเป็นคนเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน ลูกน้อยร้องให้โยเยไม่หยุดแม้ทิดน้อยจะพยายามกล่อมอย่างไรก็ตาม เพราะลูกติดแม่จนในที่สุดทิดน้อย จึงเผลอลืมตัวโกหกลูกไปว่าแม่มาแล้วแม่มาแล้ว จึงทำให้ผู้เป็นแม่ยายได้ยิน พอตกเย็นภรรยาทิดน้อยมาถึงบ้าน จึงรู้ว่าทิดน้อยผิดศีลเสียแล้ว ทั้งสองต่างเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ทิดน้อยจำใจต้องออกจากเมืองลับแล ภรรยาของทิดน้อยเองก็เสียใจ เมืองลับแลเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์หากฝืนอยู่ต่อจะต้องเจ็บป่วยหรือมีอันเป็นไป เขาทั้งสองจึงไม่มีทางเลือก เรื่องนี้จึงต้องจบลงด้วยความเศร้า